One two three ATLAS สวัสดีครับพวกเรา
ATLAS เย้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วัตสัน700สาขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจเพราะว่าทบที่หนึ่งเนี่ยได้มาว่างานแบบครบรอบ 700 สาขา และทบที่2เนี่ยคือมันเป็นงานแรกของปีของ ATLAS อย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็เหมือนต้องรื้อฟื้นการซ้อมอะไรขึ้นมาก่อนหน้าที่จะมางานอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นการเซตระบบใหม่ในปีนี้ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับ
แล้วกับเรากับวัตสันนะคะเป็นยังไงบ้างคะเราแบบว่าชอบเดินชอบช็อปอะไรยังไงบ้างเอ่ย
เพิ่งเข้าเมื่ออาทิตย์ก่อนเลยใช่
จริงเอาจริงตั้งแต่เด็กคือตั้งแต่เด็กจริงๆเพราะว่าแบบเพราะว่าเอาจริงสินค้ามีหลายหลากหลายมากตั้งแต่เด็กจนโตเราจะเข้าตลอด จริงๆ7คนเนี้ยมีใครไม่เคยเข้าบ้างไม่มีนะทุกคนก็เคยเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากที่เราได้แบบมาในงานใหญ่ขนาดนี้แล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผมใช่
แล้วแฟนๆก็ตามมาแบบว่าโอ้โหหนาแน่นมาก
ใช่ครับขอบคุณทุกคนมากๆ
ขอบคุณทุกคนมากก็ต้องเอาจริงต้องสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมใช่ทางพี่ๆแล้วก็ทุกคน
แล้วมาร้องเพลงมินิคอนเสิร์ตให้แฟนๆด้วยเป็นยังไงบ้าง
6เพลงนะ
ก็
เจ็ด
เจ็ดเพลงวันนี้ก็สนุกครับสนุกเหมือนเดิมสนุกเหมือนทุกครั้งที่เราได้โชว์กันครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญให้กับวัตสันครับที่มีทั้งหมด 700 สาขาแล้วตอนนี้นะครับผมทั่วประเทศไทย
อ่ะงั้นเดี๋ยวฝากวัตสันกับแฟนๆหน่อยดีกว่าค่ะ
ฝากว่าสั่งกับแฟน
ครับผมก็ฝากนะครับด้วยทุกคนวัตสันนะครับก็เป็นแบรนด์ที่มีของมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกด้าน health and beauty product นะครับผมก็ฝากมาเยอะๆกันด้วยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะชอบกันมาอยู่แล้วก็หลังจากที่พวกเราได้มาร่วมงานด้วยก็มากันเยอะมากขึ้นนะครับผม
ใช่
ฝากด้วยครับ
ถามถึงงานเนอะพวกเราน่าจะเพิ่งกลับมาจากสิงคโปร์
ครับผม
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเราไปทำอะไรยังไงที่นั่นบ้างเอ่ยเป็นยังไงบ้าง
สิงคโปร์ก็ได้มีโอกาสเล่นคอนเสิร์ตครับผมเป็นคอนเสิร์ตไทยเนาะที่ได้เล่น Five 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 Festival ครับผมก็ได้เจอกับชาวสิงคโปร์เต็มไปหมดเลยก็สนุกมากๆ แล้วก็พูดไงดีเป็น
อีกวัดหนึ่ง
ใช่อีกวัดหนึ่งเพราะเราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสไปเล่นต่างประเทศแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่เราได้เริ่มเจอผู้คนมากมายมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้ แล้วก็จะพัฒนาตัวเองต่อเรื่อยๆครับผม
แฟนๆที่นู่นต้อนรับเรายังไงบ้างคะ
อุ้ยแฟนๆสิงคโปร์น่ารักมากเลย
น่ารักมาก
อบอุ่นมากๆผมก็มีคนมาคอยเชียร์คนร้องเพลงตาม แล้วก็คนถือป้ายไฟด้วยครับผมป้ายไฟแบบ
มีป้ายไฟด้วย
handmade ก็มีอะไรเงี้ย
ใช่
ก็แบบขอบคุณมากๆนะครับที่แบบมาตามพวกเรานะครับผมแล้วก็หวังว่าจะได้รับความสนุกกลับไปนะครับผม
เพลงไหนที่ที่นู่นเขาร้องกันดังสุดคะของเราอะไรเงี้ย
ป๊อปที่สุด
โอ้โห
จริง ๆ ดังทุกเพลงครับ
เอาละ
เอาละ
แค่นี้
เออ แต่เราดังทุกเพลงจริงดังทุกเพลงจริงครับผม
ถูก
ว้าวแม้เป็นแฟนๆร้องเพลงเราได้อะไรอย่างเงี้ย
ว้าวครับว้าวว้าวคือผมว่า
ประมาณ
เป็นครั้งที่ 2 แล้วกันที่ได้ไปเล่นต่างประเทศนะครับ แล้วก็ ด้วย line up ด้วยที่ 555 Festival จัดนะครับ มี ATLAS 4EVE PP Billkin Potato อะไรเงี้ยครับ ผมรู้สึกว่า คอนเสิร์ตมันทำให้คนที่นั่นเขา enjoy ไปกับเราได้ ถึงเขาจะอาจจะ ไม่ได้เข้าใจภาษาเราแต่เขาเข้าใจภาษาทางดนตรีของพวกเราที่จะสื่อออกไปครับผมรู้สึกว่านี่คือตอบโจทย์เราแล้ว
เมื่อกี้เออร์วินแบบว่าว้าวไปแล้วแต่พี่อยากฟังอ้อนว้าวบ้าง
อืมไม่ออนว้าวว้าวให้เขาฟังหน่อย
ย้อนว้าว
ว้าวแค่ไหน
ว้าว เออ
ค่ะแล้วเห็นที่เราบอกว่าตั้งแต่ปีใหม่มานี่เดี๋ยวมีงานกันแบบแน่นๆเลยเหมือนกันเลยเป็นไงบ้างคะปีนี้งาน
ปีนี้ต้องรอติดตามดูครับผมว่าเราจะมีโชว์ที่ไหนบ้างนะผมก็
เรื่อยๆครับ
มีเรื่อยๆมีเรื่อยๆมีออกมาไม่ให้เหงาแน่นอนครับผม
ใช่แต่จะบอกเลยว่าปีนี้สนุกแน่นอนพวกเราก็จะทำเต็มที่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆได้ทาง
ใช่ครับ
Official เหมือนเดิมนะครับผม
แต่เราต้อง spoil นิดนึงแล้วมาไม่งั้นเดี๋ยวแฟนๆตามกันไม่ได้นะ
อ่า
<coughs> ผมคันคอครับโทษที
อ่า อ่า
รอติดตามดูแล้วกันครับ
อ่า
ผมบอกได้แค่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันอยู่ใน process ครับผมแล้วก็
อ่าใช่
เรา
อุ้ย
ใช่ใช่
กำลังทำกันอยู่ครับผมใช
เฮ้ย
ใช่ใช่เฮ้ย
่
เอาละ
ทำงาน
อย่าถามคนนี้เยอะสิ
เออ
แต่ว่าจริงๆแล้วตะกี้คุยกับพี่ทีมงานมาเขาบอก spoil ได้นิดนึงก็
อ่า
อ่า
สำหรับเรื่องคอนเสิร์ตหลายๆคนอาจจะอยากรู้นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ทีมงานกำลังเตรียม process กันละแบบว่าอยู่ในขั้นตอนที่
ใช่
prepare แล้วก็อยู่ในปีนี้แน่นอนครับ
ใช่
ไม่นานเกินหรอ
ไม่นานเกินรอไม่นานเกินรอครับผม
ใหญ่แค่ไหนใหญ่แค่ไหนคอนเสิร์ตครั้งนี้
รอติดตามดูนะครับผมใช่ไม่อยาก spoil มากไปเลยติดตามดูทาง
เออรอติดตาม
official นะผมเดี๋ยวเราจะประกาศมา
เออ process
ใหญ่แต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน
เรื่อยๆครับ
อ่า
มันเกือบดีแล้วได้เมื่อกี้
ว่าประมาณได้ว่าใหญ่
เอาไปไหนลองทำซิว่าใหญ่ขนาดไหน
ฮะ
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
อย่างนี้อ่ะแค่นี้พอ
ไม่ใหญ่หรือเปล่า
ใหญ่สำหรับผม
ผมว่ารออดทนรออีกนิดนึงนะครับผมแล้วก็ภายในปีนี้แน่นอนครับแล้วก็อยากให้ทุกคน มากันนะครับผมว่าเป็นครั้งแรกของพวกเราแล้วก็อยากให้ทุกคนได้แบบได้จอยไปกับพวกเราในบนนั้นนะครับ
ใช่ ใช่พวกเราก็จะทำเต็มที่แน่นอนครับผม
ครับผม
ช่วงไหนนะคะต้นกลางปลาย
รอติดตามดูใน official นะครับผม
บอกเดี๋ยวโดนตี
ใช่ใช่
หรือว่าสงกรานต์มาก่อน
สงกรานต์น่าสนุก
อ่า
สงกรานต์มาก่อนหรือเปล่าคอนเสิร์ตมาก่อนหรือเปล่าไม่รู้แต่เขามาก่อนแน่นอนครับ
เพิ่งจะ14 ล้านวิวไปขอบคุณด้วยครับ
วันนี้เราวิ่งเขาไม่เบานะ
เออ ไม่เบาไม่เบา
อยู่แล้วครับ
ไม่ต้อง spoil ก็ได้แต่ถ้า ว่าเป็นแบบว่าคอนเสิร์ตที่เราอยากจะทำในแต่ละคนเนี่ยอยากจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร present สไตล์ไหนของแต่ละคนละกัน
ระบบว่า
แล้ว
เอ่
มันกี่รอบแล้วพี่ว่ามันต้องมีนี่ก็ต้องนิดนึงไง
ปาดเหงื่อแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อันที่เราแบบว่าอยากแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงเราคิดว่าเราก็อยาก แสดงความสามารถให้เต็มที่
ให้เต็มที่
ก็แบบอยากคิดว่าอยากให้คนดูที่มารู้สึกคุ้มแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ได้ไปแน่นอนครับ
ปล่อยของทั้งหมดที่มี
ใช่
อ่าตอน
เรียกได้ว่าเราซุ่มซ้อมอย่างแน่นแน่นมากๆครับผม
แค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้พอ
ใช่
โอ้นี่ข้อมูลแน่นแล้วนะครับวันนี้
เอ๊ะแล้วเราจะมี guest หรือเปล่านะ
แหม
เรื่องอันเนี้ยผมว่าพี่เก็บไปรอบหน้า
สัมภาษณ์รอบหน้าเรื่องนี้
รอบหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน
รอบหน้าที่วันศุกร์แล้วนะ
วันศุกร์แล้วเหรอครับ คือบางทีมันก็เร็วไป
รอติดตามดูแนว official ดีกว่าผมคือไม่อยาก spoil มากคืออยากให้แบบโฟกัสเป็นทีละงานมากกว่า ก็นี่ไงเดี๋ยววันศุกร์นี้เจอกันใช่ไหมมาสนุกด้วยกัน
แต่ว่าถ้าวันศุกร์ไม่พร้อมในงานเรามีวันเสาร์อีกนะ
แน่
วันเสาร์ก็สนุกอีกรอบหนึ่ง
เผื่อวันเสาร์อาจจะมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวว่ากันวันเสาร์
เฮ้ย
อะไร
นี่เราอยู่ที่ไหน
ถูกแล้ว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 
ขอโทษครับ
เพลงของเราหน่อยดีกว่าค่ะเป็นยังไงกันบ้างเพลงอ่ะให้แฟนๆติดตาม
ครับผมก็อยากจะฝากเพลง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อันนี้ไง
ครับผมตอนนี้นะครับพวกเราก็มีทั้งหมด 2 อัลบั้มแล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ไปลองฟังกันนะผมใครยังไม่เคยฟังก็ฟัง ลองไปฟังกันนะครับผมส่วนใครที่ฟังแล้ว ก็วนกลับไปฟังใหม่ แล้วก็เรียกพ่อเรียกแม่มาฟังด้วยครับผมให้คนที่บ้านมาฟังด้วย ก็วนๆฟังกันไปครับผมแล้วก็ ครับผมไม่ไกลเกินรอเราก็จะมีอะไรใหม่ๆออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับผม
เย้
อ่ะไหนๆไม่ spoil อะไรแล้ว ก็เอาเป็นว่าความตั้งใจปีนี้ของ ATLAS อะไรบ้างคะ
โอเค
สนุก พูดเลยว่าเป็นปีที่สนุก
ใช่ครับ
เออน้องมิวว่าไงน้องมิว ปีนี้เป็นไง
คนละหนึ่งคำเหรอ
คนละหนึ่งคนละหนึ่ง
หนึ่งคำหนึ่งประโยค
เยี่ยม
ปีนี้เยี่ยมเลยเหรอ
อาเจน
ปีนี้เป็นไงเจษ
ผมคิดว่าต้องเติบโตครับ
เติบโต
ครอบครัวใหญ่อ่ะเราอยากเราคิดว่าเราจะมีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับปีนี้ครับผม
บ้านยังอบอุ่นอยู่ ก็คือยังรักกันอยู่เหนียวแน่นเหมือนเดิม หมายถึงบ้านเอลิสหมายถึง
ทุกคนเราเอลิสทุกคน
ใช่ใช่
ขยันหมั่นเพียร
อันนี้หมายถึงเราหรือว่าหมายถึง
เรา
โอเคโอเค
ไม่หยุดพัฒนาไม่หยุดพัฒนา
โอเค
ขยันหมั่นเพียรครับ
ATLAS เอลิสรวย
เออ
ดัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับฝากด้วยนะครับ
ได้อะไรกัน